นะคะ ก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะ วันนี้เอิญมาแจกอั่งเปา TrueMoney Wallet เป็น EP 2 ตามสัญญาครบ 10 sub นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปสร้างซองกันเลยนะคะ ก็ขอใส่รหัสก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้า TrueMoney Wallet แล้วนะคะ เดี๋ยวไปสร้างซองกันเลยเนาะ นี่นะคะซองของขวัญ ยอดรวม 10 บาท ส่วนจำนวนเงิน 7 คนนะคะ กรอกคำอวยพรเอาเป็นขอบคุณนะ สร้างซองมูลค่า 10 บาท กดยืนยันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเอิญจะเอาลิงก์นี้นะคะ ไปแปะไว้ที่คลิปไหนอะ เดี๋ยวเอิญขอดูกันนะแป๊บนึง ไม่เอา เอาเป็น เราคลิปนี้ล่ะ ไม่ คลิปนี้ ไม่อะ เอาเป็นคลิปเดิมละกันนะคะ เอาคลิปเดิมละกันนะคะ เดี๋ยวเอิญจะลบอันนี้ออกเนาะ ลบออกนะคะ ลบลิงก์เดิมออก แล้วก็เอิญก็จะเอาลิงก์ใหม่ไปวางไว้ให้ ก็ วางลิงก์ไปเลยนะคะ โอเค ก็ลิงก์อยู่นี่นะคะ ลิงก์อันใหม่เนาะ นี่นะ อันแจกแล้วนะคะ EP 2 ก็ถ้าครบ 30 sub จะมาแจกใหม่นะคะ ขอปั่นเงินก่อนนะ 30 sub นะคะ จะมาแจกใหม่นะ บาย บ๊ายบาย